มาพูดถึงเรื่องของแวดวงการศึกษากันบ้างคุณผู้ชม เมื่อเช้านี้นะคะ ทางด้านของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกก็ได้ร่วมกันกับเครือข่ายผู้ปกครอง จัดประชุมจับมือกันสร้างฝันให้เป็นจริง พัฒนาทักษะนักเรียนเพิ่มขีดความสามารถในด้านของการเรียนการสอนให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกค่ะ กิจกรรมดีๆแบบนี้จัดขึ้นที่โรงเรียนอนุบาลพิษณุโลกนะคะ มีการร่วมกันกับเครือข่ายผู้ปกครอง คณะครูแล้วก็บุคลากร มีการจัดประชุมในเรื่องของการจับมือกันสร้างฝันให้เป็นจริงของกลุ่มนักเรียน Smart Man and Smart Woman in Your Life โครงการห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ของโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก ภายใต้แผนกลยุทธ์แม่จันหนึ่งเพื่อให้ทุกฝ่ายนั้นร่วมกันพัฒนาทักษะนักเรียน เพิ่มขีดความสามารถในด้านของการเรียนให้กับนักเรียนโรงเรียนอนุบาลพิษณุโลก โดยการประชุมครั้งนี้เนี่ยผู้ปกครองเองก็จะได้รับฟังการถ่ายทอดประสบการณ์จากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิประกอบไปด้วยนักศึกษาแพทย์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ตัวแทนครูจากโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม และนายพานุพงษ์ช่วยเจริญผู้แทนจากบริษัท CPO จำกัด ในเครือเจริญโภคภัณฑ์ การนำเสนอกลยุทธ์และก็โครงการทักษะพัฒนาการเรียน โดยนางสาวอาทิตย์แย้มเสมอ หัวหน้าโครงการห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ซึ่งจากการประชุมผู้ปกครองนั้นก็จะสามารถนำความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปใช้เป็นแนวทางในการออกแบบการพัฒนาบุตรหลานของตนเองให้มีศักยภาพ โดยผู้ปกครองเองเนี่ยถือเป็นส่วนสำคัญมากนะคะคุณผู้ชมในการพัฒนาศักยภาพของเด็ก เพราะว่า เขาเหล่านี้เนี่ยจะต้องไปส่งเสริมในเรื่องของการพัฒนานักเรียน แล้วก็การพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ ของนักเรียน และทุกฝ่ายเนี่ยสามารถร่วมเสนอแนวทางในการพัฒนานักเรียนไปสู่เป้าหมายร่วมกันได้ โดยในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมประชุมเนี่ยจำนวนทั้งสิ้น 110 คนด้วยกันค่ะ นี่เป็นเรื่องของภาคการศึกษานะคะที่ต้องมีการพัฒนาเด็กๆให้เขาเนี่ยได้เติบโตเป็นเด็กที่มีคุณภาพ มีศักยภาพ แล้วก็สามารถที่จะเป็นกำลังสำคัญของชาติได้ต่อไปในอนาคตค่ะ